สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมีชื่อว่านัทนะครับ ตอนนี้ผมทำงานเป็นช่างซ่อมรถอยู่ในอู่แห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นอู่เล็กๆที่เสี่ยชัยเปิดขึ้นในบ้านของตัวเอง ซึ่งก็มีช่างด้วยกันทั้งหมด2คน มีผม และก็ลูกน้องอีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนของผม ซึ่งเขาก็ชื่อว่าตั้ม เสี่ยชัยนั้นอาศัยอยู่กับลูกสาว2คน ภรรยาของเสี่ยชัยเสียไปได้นานแล้วนะครับ ส่วนลูกสาวของเสี่ยชัยนั้นชื่อว่าน้องมุก ซึ่งกำลังเรียน ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเป็นปีสุดท้ายแล้ว น้องมุกเป็นคนสวย น่ารัก หน้าตาดี นิสัยดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทุกๆครั้งเวลาที่น้องมุกกลับมาบ้าน เธอมักที่จะมานั่งเล่นกับพวกผมอยู่เสมอ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับ ว่าน้องมุกนั้นเธอเรียนที่มหาวิทยาลัยในตัวเมือง และเธอเองก็จะเช่าหอพักอยู่ที่นั่น จะกลับมาที่นี่สักครั้งหนึ่งก็ประมาณอาทิตย์ละ2ครั้ง หรือ3ครั้งในวันที่เธอไม่มีเรียน อย่างเช่นวันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นวันเสาร์ น้องมุกนั้นไม่ได้มีเรียนวันเสาร์ เธอจึงกลับมาที่บ้าน สวัสดีค่ะพี่นัท นี่อยู่คนเดียวเหรอคะ อ้าว สวัสดีครับน้องมุก มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มุกเพิ่งมาถึงนะคะ อ๋อ มิน่าล่ะ ครับครับ พี่อยู่คนเดียว เสี่ยชัยกับไอ้ตั้มเข้าไปซื้ออุปกรณ์ซ่อมรถในเมืองนะครับ พี่ก็เลยเฝ้าอยู่คนเดียว อ๋อ เหรอคะ แล้วพ่อออกไปนานหรือยังคะพี่ เพิ่งไปนะครับ เพิ่งไปได้สักพักนี่เอง งั้นก็ดีละค่ะ พอดีมุกมีเรื่องจะคุยกับพี่นัท แต่ว่าถ้าพ่ออยู่มุกไม่กล้าคุยด้วยนะคะ ครับ มีเรื่องอะไรจะคุยกับพี่เหรอ แล้วทำไมเวลาเสี่ยชัยอยู่ น้องมุกถึงไม่กล้าคุย เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าพ่ออยู่ มุกเองก็อายนะคะ ไม่กล้าคุยกับพี่ อ๋อ มีอะไรให้อายเหรอครับ งั้นก็พูดมาตอนนี้เถอะครับ เพราะว่าเสี่ยกับไอ้ตั้มก็ไม่อยู่ คือ มุกขอถามพี่นัทตรงๆนะคะ พี่นัทคิดยังไงกับมุกเหรอคะ คิดยังไงน่ะเหรอครับ มันจะดีเหรอครับ ที่พี่จะบอกออกไป พี่กลัวว่ามันจะไม่เหมาะสมนะครับ น้องมุก ไม่เหมาะสมยังไงคะพี่นัท บอกมาเถอะค่ะ มุกอยากได้ยิน บอกนะคะ ว่าพี่นัทคิดยังไงกับมุก น้องมุกเป็นคนสวย น่ารัก นิสัยดี ฐานะก็ดี ใครๆเห็น เขาก็ต้องหลงรักน้องมุกทั้งนั้นแหละครับ ก็รวมถึงตัวพี่ด้วย จริงๆเหรอคะ พี่นัทพูดจริงๆเหรอคะ ที่ว่าก็แอบชอบมุกเหมือนกัน ครับ พูดจริงๆสิครับ 3 ปีแล้วที่พี่มาทำงานที่นี่ ตั้งแต่วันแรกที่พี่เข้ามา แล้วก็เห็นน้องมุก พี่เองก็แอบชอบ พี่สารภาพเลยนะครับ ว่าแอบชอบน้องมุก ตั้งแต่วันแรกเลยที่พี่เห็นน้องมุกมาที่นี่ แต่พี่ก็ไม่อาจที่จะคิดอาจเอื้อมหรือว่าคิดไกลไปมากกว่านั้น เพราะพี่รู้ดีว่าพี่ไม่คู่ควร พี่เองมันก็เป็นช่างกระจอกกระจอกจนๆคนหนึ่ง ส่วนน้องมุกเป็นถึงลูกเจ้าของ พี่เองก็ได้แต่เจียมเนื้อเจียมตัว เก็บความรู้สึกเอาไว้ แล้วก็ไม่กล้าบอกให้น้องมุก แล้วน้องมุกล่ะครับ คิดยังไงกับพี่ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาถามเรื่องนี้กับพี่ล่ะครับ มีอะไรหรือเปล่า มีสิคะ เพราะว่ามุกเอง มุกก็แอบชอบพี่นัทอยู่นะคะ วันก่อน มุกได้ยินพี่นัทคุยกับพี่ตั้มว่ามีสาวมาแอบสนใจพี่นัท มุกเองพอได้ยินแบบนั้นแล้วก็ไม่สบายใจเลยค่ะ กลัวว่าพี่นัทจะไปแอบชอบผู้หญิงคนอื่น อ๋อ ไม่หรอกครับน้องมุก พี่ชอบใครอีกไม่ได้แล้วล่ะครับ เพราะว่าพี่เองชอบน้องมุกไปแล้ว ต่อให้มีผู้หญิงคนไหนมาบอกรักพี่หรือว่ามาชอบพี่ พี่ก็คงไม่อาจจะเปลี่ยนใจไปจากน้องมุกได้หรอกครับ ดีแล้วค่ะ ดีนะคะเนี่ยที่มุกตัดสินใจมาบอกความรู้สึกของตัวเองกับพี่นัท ใช่ครับ ดีแล้วที่น้องมุกตัดสินใจมาบอก เพราะลำพังตัวพี่เอง พี่คงจะไม่กล้าสารภาพรักอะไรให้น้องมุก เพราะพี่คิดเสมอว่าพี่ไม่คู่ควร พี่นัทอย่าพูดแบบนั้นนะคะ คนเราทุกคนน่ะ มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันหมดแหละค่ะ ไม่มีใครต่ำไม่มีใครสูง พี่นัทอย่าดูถูกตัวเองเลยนะคะ ครับน้องมุก ขอบคุณมากนะครับ ที่ปลอบใจพี่ แล้วก็ให้โอกาสพี่ อุตส่าห์มารักมาชอบคนอย่างพี่ พี่สัญญานะครับ ว่าพี่จะไม่ทำให้น้องมุกต้องเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ของเราในครั้งนี้ พี่จะบอกกับเสี่ยชัย และขออนุญาตเสี่ย ที่จะคบกับน้องมุกนะครับ เพราะว่าพี่เองอยากทำอะไรให้มันถูกต้อง พี่ไม่อยากหลบๆซ่อนๆ พี่อยากให้เกียรติน้องมุกครับ อยากจะเปิดเผย แล้วก็บอกเสี่ยชัย แล้วพี่สัญญานะครับ ว่าจนกว่าน้องมุกจะเรียนจบ พี่จะไม่ทำอะไรให้น้องมุกต้องเสียหายแน่นอนครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่นัท มุกเลือกคนไม่ผิดเลยจริงๆ งั้นตอนเย็นถ้าพ่อกลับมาแล้ว เราไปบอกเรื่องนี้กับพ่อกันนะคะ ครับ น้องมุก และตอนเย็นเมื่อเสี่ยชัยกลับมาถึงอู่ ผมกับน้องมุกก็ตัดสินใจเดินเข้าไปหาเสี่ย เพื่อบอกว่าเราสองคนรักกันและขออนุญาตคบกัน เสี่ยชัยเองก็ไม่มีปัญหาอะไรที่เราจะคบกัน แต่เสี่ยกลับดีใจที่จะได้ผมมาเป็นลูกเขย เพราะเห็นว่าตัวผมนั้นเป็นคนขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์อดทน จึงเปิดโอกาสให้ผมกับน้องมุกได้คบกัน เรื่องราวของผมกับน้องมุกนั้น ถือได้ว่าเป็นความรัก ที่ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงกับคนอย่างผม แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะครับ เคยมีความรักที่แตกต่างกัน แต่ว่าครอบครัวก็ยอมรับแบบผมหรือเปล่า ถ้ามีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าเรื่องหน้า ขอบคุณครับ